สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับลาวทีวีลาว HD นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ก็มาดูผลออกกันก่อน ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำไอ้นำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผล มันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูลาวทีวีนะครับผลออก ศูนย์สามสี่สองเก้า ศูนย์สามสี่สองเก้า ก็ จุดวินเข้าเนาะนะครับ เก้าสองสองเก้า ตัวที่เน้นให้ไม่เข้านะครับก็เข้าตัวที่ไม่ได้เน้น เน้นในที่เก้าหนึ่งออกเก้าสองสองเก้าเนาะ ตัวเน้นเข้าเก้าวิ่งโลดนะครับ เข้าชุดนี้นะครับ กับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เสียดายเนาะนะครับเลขเด่นไม่เข้านะครับเลขเด่นหลุด แต่ว่าตัวประกบมันมาด้วยกันนะครับชุดวินเข้านะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เลขศูนย์กับเลขเจ็ดมาด้วยกัน คือตัวประกบนะครับแต่เลขเด่นของผมหลุดนะครับสำหรับลาว HD ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางวันที่หนึ่งนะครับวันนี้ใครได้ผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี ด้วยเนาะนะครับสำหรับลาวทีวี ท่านที่ใช้ชุดวินเนาะ วิ่งโหลด ก็ค่อยแก้ทีวี HD หลุดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่หนึ่งเดือนแปด วันที่หนึ่งเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับสองแนวทางนะครับ เป็นลาวทีวี แล้วก็ ลาว HD ก็ต้นคลิปผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็ ลงแนวทางให้ก็เป็นเพียง การคิดการคำนวณการวิเคราะห์เลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับ วันที่หนึ่งนะครับลาวทีวีวันนี้ชุดวินได้เลข ห้าเจ็ด แปดหนึ่งเก้า ห้าเจ็ด หนึ่งแปดเก้าก็ได้เนาะ จะได้ชุดนี้นะครับส่วนเลขเด่น ได้เลขห้า กับเลขเจ็ด ผมเน้นในที่เลขเจ็ดนะครับก็เจาะให้ เจาะให้สามชุดเนาะนะครับก็จะเป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามตัวผมขอจับสองชุดนะครับนี้ สามตัวชุดเดียวก็ได้เนาะนะครับจับที่ หก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็ชุดนี้นะครับ ไปต้องการเพิ่มเติมก็จับมาในชุดบินนะครับจนชอบห้าก็ตอบจับที่ห้าหนึ่งห้าแปดแล้วก็ห้าเก้านะครับ ครับต่อที่ลาว HD ลาว HD ชุดวินวันนี้ได้เลข หก เก้าแปด เจ็ดห้า เลขเด่น ได้หกกับเก้า นี่ผมเน้นไปที่เลขหกนะครับ ก็จับไปที่ หกแปด หกเจ็ด หกห้า สามตัวนะครับ สามตัวผมจับไปที่ สามหกเจ็ด ส่วนท่านใดต้องการเล่นเลขเบิ้ลนะครับให้เอาเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับ โดยต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวิน ครับ ตัวที่เน้นให้ก็คือหกเจ็ดเนาะ หกเจ็ด ครับก็ตามนี้นะครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่หนึ่งเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ